อาร์มบอกคิดถึง <laughs> อาร์มบอกว่าคิดถึงแกนะ <laughs> พูดอย่างนี้แกแปลว่าแบบแก่มาก คิดถึงแกนะ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
เพราะพวกหนูต้องการความตลกค่ะตอนนี้พวกหนูต้องการสีสันนะคะ ทำไมบินอ่ะอยู่บนรถเหรอ 안녕하세요โยโยจ้าน้อง ตอนนั้น น่ารักไหมคะทุกคนอย่าพึ่งนะคะ 안녕하세요 โยโยโย วันนี้ไปถ่ายรูปอีกแล้ว
ปวดหัวมาก
จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะที่ว่างนะทุกคน ใช่พี่มี่ไลฟ์แล้วนะคะตอนที่แบบหายไปนานมาก คือโทรศัพท์จะตกไหม จะโดนปิดกั้นไหมจะปิดหรือเปล่า ลดน้ำหนักยังไงครับไม่ได้ลดเลยนะคะจริงๆแล้วก็ขอบคุณค่ะจริงๆแล้วอ้วนขึ้นมากเลย แต่พยายามลดอีกรอบ อ้วนขึ้นมากเลยอะ สั่นมากอยู่บนรถนะคะ อุ้ยสาลี่ อยู่ไหนแล้วไอจะกลับบ้านก่อนแล้วค่อยออกมาอีกรอบ ปตท ไม่ได้ไปนะคะวันนี้คือมันร้อนจริงๆอะทุกคนไปไม่ได้หุ้ยสั่นมากเลยอะเหมือนแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวหรือเปล่า ทุกคนกำลังเล่นในกับอามันคือเพลงอะไรกำลังเล่นในกับอาที่มัน
อะไรนะซูเปอร์ อ๋อเล่นเล่นด้วยกันยังไงก่อนเปียโนถ่ายอยู่คนเดียว
อะไรด้วยกันไหม มันเล่นอยู่คนเดียวให้อาร์มทำอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างงี้ แบบนั้นอะ ปกติเวลาลดยังไง ขอทริคลดน้ำหนักหน่อยค่ะน้องอาร์ม
โอ้โห
ให้อาร์มเข้ามานะคะจะได้เรียกยอดวิวนะ
อ๋อเปียโน
ลดน้ำหนักยังไงปกติอาร์มลดน้ำหนักยังไงคะ
อดเท่านั้น
อดเท่านั้นเอาจริงทุกครั้งที่เราลดได้อะ
แต่ว่าไม่ควรอด
คือตอนที่กินน้อยที่สุด เวลาที่ลดน้ำหนักได้คือตอนที่ทานน้อยคือไม่อยากอาหารนะคะแต่ว่าเวลาที่จะลดจริงๆอะ ลดไม่ได้ อุ้ยมันสั่นมากเลยอะ
เปียโนไกลบ้านเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จะถึงแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
ทางนี้ไม่น่าใช่ปะ
ยังก็จะถึงแล้วไง ถือกล้องเองได้ไหม หนูอุตส่าห์ซื้อที่ตั้งโทรศัพท์มานะทุกคนมาขนาดนั้นเลยเหรอ
พูด
เฮ้ยโทรศัพท์มันจะพังแล้ว นี่ต้องได้สปอนเซอร์หรือเปล่า ถือให้แล้วนะคะพี่ no no หนึ่งเหรอ normal เหรอ ทุกคนมาเล่นอันนี้กับหนูหน่อยดิ อันเนี้ย แต่คนเล่นเยอะมากเลยหนูเขิน เขาบอกของอะไรมีแต่คนถามนะคะ อันนี้จำไม่ได้จริงแต่ว่ามีหลายแบรนด์ที่ทำคล้ายๆแบบนี้ มีของเกาหลีแล้วก็แบรนด์ไทยนะที่แบบ ทำอันนี้มีแต่คนถาม ไม่รู้จริงค่ะจำไม่ได้ ทำไมสวยมากน้องคณิง ขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นเนี่ยอุ้ยพี่มิ้น อุ้ยอุ้ยวันนี้วันหยุดใช่ไหมบอกว่าแอดมินแบบ สะดวกส่งแล้ว <laughs> ช่วง วันหยุด ใช่หรือไม่ ลิปที่ชอบทุกคนถามทุกไลฟ์นะคะ ก็คือนอกใจ Fenty Beauty มา Charlotte Tilbury แล้ว Love มากอันนี้ทำไมถึงมันเป็นแบบนี้เห็นปะ อันนี้ ดีมากนะคะทุกคน พี่มี่ขอบคุณนะคะ พี่มี่บอกว่า active ด้อมหนูตลอด <laughs> วันนี้ตื่นสายนะทุกคนตื่นสายมาก เพราะเมื่อคืนนอน6 โมงเช้านะคะ ตอนแรกคิดว่าจะนอน4 ทุ่มก็คืออยู่แบบนี้ตั้งแต่4 ทุ่ม แล้ว นอนไม่หลับก็เลยลงมากินต้มยำกุ้ง
ฮะ
เออ กินต้มยำกุ้งแล้วก็ไม่ไหวละเลยชงมัทฉะแล้วก็นอน6 โมงค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ไปตีแบดนะคะ
นอนกินมัทฉะมันคงหลับแหละเป็นโน
เออใช่ไหม คิดอะไรอยู่อะ
จริง
สั่งน้ำหอมไปแล้วขอบคุณนะคะทุกคน
ดูรูปไหมได้แล้ว
อันนี้ผู้ชายจะชอบ <laughs> ฮ่าฮ่าเสียงฟอเนาะอันนี้ผู้ชายจะชอบกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่น Lucky Girl พี่มีแฟนยังครับ โอ้โห โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันมีแบบออร่าความสวยไหม ความสวยไหม
ต้องออร่าความโสดนะ
แปลว่าอะไรงดของ เปียโน งดของ อันนี้คืออะไรวะเพื่อน
อ่ะ
ของอะไร
พี่เป็นอะไรอ่านแป๊บนึงนะพี่เป็นโน
พี่คนที่ปักก็ translate ด้วย
งดของแสลงนานไหมคะ
แสลงคืออะไรอะคะ
แสลงคือแบบ <coughs> ของแสลงอะ
ตัวพวก
ของสดอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทานนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทานนะทุกคน อยากกินนะ ไม่คือที่จะไม่ทานอ่ะเป็นเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะ How many minutes you reach there? No, I กลับบ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวขับไปเอง ไม่ได้ตัดนะคะ สวยจบครบใน <laughs> แท่งเดียว วันนี้ใช้ contact lens ของยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าเห็นคนที่เหมือนคน แต่งหน้าเหมือนคนจีนใช้ใช่ไหมคะเลยลองซื้อตาม กินแล้วค่ะวันนี้ทานทั้งกาแฟแล้วก็เอาเลยเอาเลยแต่ว่าเออ
ขอใช้ได้ปะ เฮ้ยทำไมมีเสียงด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ ดีปะ
อันนี้ซื้อที่ไหนอ่ะเป็นน้อง
TikTok
ทำไมแปะไม่ได้
ต้อง
ต้องถอดเคสเหรอ
ได้มัน อาจจะ ไม่จริงๆมันต้องใส่แม่เหล็กข้างในเคสไงแต่ว่าไอไม่ได้ใส่เคสแล้วตรงเนี้ยเออ
อ๋อ
iPhone มันอยู่ลองอยู่ลอง มันได้ปะเออ
เอ้ยโอเค โอ้ เป็น no where is this วะ
ไม่รู้
มินบุรีปะ Is this มินบุรี No way this มินบุรี
เหมือนหน้าในหรอก มันคือฟิลเตอร์ทุกคนนะไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก ไม่ได้ใช้ oil บำรุงเลยนะคะจริงๆแล้วก็ ผิวหนูไม่ได้ดีแบบหมายถึงว่าผิว อาวมองอย่างเงี้ยแต่คือโทษนะคะคือถ้าทุกคนเห็นหัวเข่าหนูมันดำมาก มันด้านเพราะหนูเตะบอลแล้วแบบเป็นแผลเป็นอะ ใช่หรือไม่ พี่ครีมครับดูเหรอ ใช่พี่ครีมที่ใน TikTok ไหม หนูเห็นนะถ้าเป็นครีมเดียวกันไม่แน่ใจ ว้าวเพื่อนได้ไหมคะเพื่อนมีคนขอว้าว่ะ มีคนจะชูดว่ะ ไหนให้ดูหน้าหน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม
โอ้โหเป็น no filter
อ้าวทำไมอ่ะ โอ้ทำไมมันขายไม่ได้หรือเปล่า มันไม่ดูหรอมันขัดกันไม่ได้นะคะ เมียนก็ไลฟ์กล้องสดละ
อืมเป็นเอเลี่ยนเลย
ช่วยให้เกียรติฟิลเตอร์กูด้วยนะคะ
แต่มันเหมือนแต่เขาสวยกว่าใน
ไม่
ฟิลเตอร์นะพูดจริงๆ
ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โห
พูดจริงๆ
แบบว่าตบหัวรูปหลังไหม บอกว่าฟิลเตอร์กูเหมือนเอเลี่ยนคืออะไรอ่ะ
แต่เขาสวยกว่าในฟิลเตอร์
โหทำมาเป็นทำมาเป็นทำมาเป็น
จริงๆ
โอ้โหไม่ทันละไม่ทันละเพื่อนแรงมากดู ไม่ต้องเข้ามาแล้วนะ ไม่ warp ละ เฮ้ยมีคน warp ให้ป่ะ
มีคนรู้ด้วยเหรอ
มีคน warp ให้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะพอดี อยู่ด้วยกันแบบเกือบ24 ชั่วโมง แล้วก็จะแท็กกันตลอดแล้วก็คือ ทุกคนก็คิดว่าหนูมีแฟน ไม่มี
แท็กตลอดกี่โมงอะเป็นเอา
แท็กตลอดกี่โมงไม่ใช่พอดีว่าบังเอิญเจออ้าวพี่แปลนอันยอง เห็นพี่แปลนออกกำลังกายบ่อยมากใช่ไหม ฉันไม่ไปหรอก ขี้เกียจ ขี้เกียจขยับตัวดิช่วงนี้ ขอบคุณค่ะทุกคนโซจึงเกาหลีนะคะ หน้าเหมือนกันเวลากับเพื่อนอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือเขาไม่คอมเมนต์จริงเหรอหรือว่า you just read
เขาเขียนสิคอมเมนต์ ผมโซจึ้งไหมวันนี้อ้าวเร็วถ่ายเลยแล้วจะดูเบื้องหลังเร็ว ทำเรา 3 2 1 go
มันจะอ่านกันนี้มาด้วยปะ
ทำนี้ อุ้ย
อุ้ย
นาน
เจ็บ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว 3 2 1
ทุกคนต้องนับถือความสามารถเปียโน
เออเออเร็วถ่ายเร็วไม่ต้องไม่ต้อง
ในการไลฟ์นะครับเพราะว่ารถมันเขย่ามากแต่เขาก็ยังไลฟ์ได้อยู่
เออนี่ทำเพื่อทุกคนนะคะเนี่ยอุ้ยพี่ตั้มสวัสดีค่ะ อันยองพี่ตั้ม หนูอยากไปถือกล้องให้อ่ะ
พี่ต้า
<laughs> ได้ไหม ซุปตาพาตะลุยเหรอ ไปเป็นหลังกล้อง บอกสาลี่ให้ bring you to fitness ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวไปถือไปถ่ายคอนเทนต์ให้ได้ไหมล่ะ ขี้เกียจ โหพี่ตั้ม
อ๋ออันนี้หลังลานเปียโน
บอกว่าหนูสวยเหรอ ไม่ต้องบอกเขาหนูคนรู้ อ่ะมามาเอาละเริ่ม three ไม่ต้องเขิน
ฮะไม่ได้เขิน
คนดูแค่ 500เร็ว <laughs> เร็ว อยากดูเบื้องหลังเร็วๆกูกดเลย เร็วๆ
โอ้เปียโนปวดหัวมากอะ
โอ้ยกล้อง ที่แบบ กล้องแตกจริงๆอะเห็นไหม
โหเปียโนนับถือความสามารถว่ะจะอ้วก
เร็ว three two one
เรามันไม่ใช่หัว
ไม่ซียงซียูนะคะ ไม่ไปจิม
เรามันไม่ใช่หัวใจ อินฟูไง ถ่ายไม่ไหวจริง
หัวใจอินฟลู ความสามารถล้วนๆอะเอาจริงนะ โอ้ยหนูเมื่อยแล้ว
Why is it so shaky อ่ะ
เร็วๆอามกดจะได้แต่ละ ไปเรียนโทกับสาลี่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจะอ้วกละ
ไม่ได้เรียนปีนี้นะคะ plan ไว้แล้วว่าอย่างก็ไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็ถ้าจะเรียนก็ คนละ สาขาเลย สาลี่เรียน base เราจะเรียนแบบ เออ ของสาลี่น่าจะเรียนแบบพวก business ไหม คิดว่า business เราจะเรียน พี่มิ้น เราจะไม่ถูกกันอีกแล้ว เราจะเรียน cosmetic science นะคะ เพราะเราเรียน business มาแล้ว แอดมิน นี่ไปอะไร อ่านไม่ทันเลย นี่ไปไหนอ่ะ อ่านไม่ทันเลย ให้พูดจริงชอบเรียนมากกว่าทำงานเยอะเลย ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเรียนมัน ไปงาน Kazz FC จะได้เจอไหม เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอแค่เราได้เจอดารา อีกเป็นพันคนอะ ทุกคนมี special guest ที่ อาจจะดึงดูดทุกคนหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ Kazz Awards นะคะวันที่ 18 เมษนะ Kazz Award นะ โอ้ นี่ไงชวนพี่ข้างบ้านไปไหมล่ะ ไป Kazz Award ไหมล่ะ หรือไม่ชอบวิถีเซเลบหรือเปล่า เหมือนจะไม่ชอบออกงาน อยากเจอแค่เป็นหนูอาซิ่งนัดไหมล่ะนัดหน้าหมู่บ้านไหมล่ะ
พี่นิกกี้
เขาไม่ได้เชิญพี่หนูเชิญได้หนูเชิญให้เอามา <gasps> เฮ้ย ช็อกมากเลยนะกดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ พี่นิกกี้
ทำไมนิกกี้ยังอยู่
มันเขียนให้ accept อะ แต่มันนี่ไลฟ์จอยกับคนนานแล้วละสิ โอ้ยแต่ทำไมมันสาดแล้วปะ เขาบอกว่าให้หนูชวนนะคะเขาให้โควต้ามาเอาไหม อยากไปหรือเปล่า ชวนหลายคนเลย คุยกับอา เขาจะคุยกับ อาร์มอะเขาเป็นผัวฉันใช่
ใครพี่นิกกี้เหรอ
แต่กดมาแล้วก็ไม่เห็นจะเข้า งง มันทำยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หนูไปเดี่ยวนะคะหนูไปคนเดียว แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยที่เราจะชวนได้ ปฏิบัติธรรมกลับมาแล้ว นั่นน่ะสิ เออ มีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
พี่นิกกี้ อ๋อพี่นิกกี้สวัสดีครับ
ยังไม่เข้า
สวัสดีครับน้องเปียโน น้องอาร์มสวัสดีครับ
ทำไมถึง
<laughs> คือแบบว่า
เสียงไม่เห็นหน้าไม่เห็นนะเพราะหน้าอยู่ที่เป็นโดละ
นิกกี้ไปปฏิบัติธรรมแล้วเป็นคนดีขึ้นไหมคะ
ไปปฏิบัติธรรมมา3 วันครับถือศีลมา3 วันครับ
พูดเพราะเลยใช่ไหมคะ
พยายามให้ได้1 อาทิตย์ครับ
แล้วล่าสุดนี่เพิ่งไปเที่ยวมาหรือเปล่าคะ
ไปเมื่อคืนเลยครับเพราะว่า3 วัน เพราะว่า
อะไรอ่ะ
3 วันไปอยู่แล้วไม่
ทำไมต่อคือแบบว่าไม่ได้เลยเหรอ
3 วันเขาเก็บมือถือกับไม่มีเหล้าเลยครับน้องเปียโนเมื่อวานออกมาปุ๊บก็เลยไปร้านเหล้าเลยครับ
เขาเก็บมือถือไปเลยแบบว่าไม่ได้ฝากไว้กับพี่วลิตอะไรเงี้ยเหรอทุกคนก็
เข้าเซฟครับมือถือเขาเอาเข้าเซฟหมดเลยครับ
เหรอเหมือนแอบเห็นมาดู story หรือเปล่า
ไม่มีนะครับน้องเปียโนอย่าพูดปดนะครับ
ไอ้หนูโกหกค่ะทุกคน
ไม่มีนะครับ
เพราะว่า <laughs> เขาเลยตลกอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเด็กดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะจะซ่าอยู่หรือเปล่า
พยายามซ่าแต่ให้มันน้อยลงครับให้มันซ่าแบบพอดีพอดีครับ
แต่ก็ดูเป็นเด็กดีขึ้นนะคะแบบว่าดูอยู่ในศีลธรรมมากขึ้นหรือเปล่า
ออกกำลังกายครับพยายามว่างก็มาออกกำลัง กายให้เหงื่อออกครับน้องเปียโน
เราข้างๆใครคะ หลังกระจก
ครับ ไม่มีครับให้รออยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวไลฟ์เสร็จค่อยขึ้นมาครับ
ไม่ หมายถึงว่าอีกข้างอีกข้าง อ๋อ
บอกน้องพี่ไลฟ์
เหมือนเห็นแบบ
TikTok แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปเรียก
โอเคโอเคแล้วคนนี้คนไทยไหมคะคือแบบว่ามันเยอะเกินคือตามไม่ทันเลย
อ๋อต่างชาติกลับประเทศไปหมดแล้วครับ
น่าสงสารเขานะคะทุกคน
วีซ่าหมดแล้วครับต้องกลับประเทศไปหมดแล้วครับ
เข้าใจเข้าใจค่ะตอนนี้ก็ไม่ติดต่อมอแล้วนะคะ
นี่สาวเกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ย
หน้าเหมือนไหมหน้าเหมือนไหม
สาวเกาหลีหรือเปล่าครับ
อันยองได้ไหมคะ 안녕하세요 ทุกคนได้ไหม
โอ้ตัวนี้ยอดไลค์อจอนี่30,000เลยเหรอครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เขียนมาตลอดเลย
โอ้โห30,000เลยเหรอครับเดี๋ยวนี้
น่ารักอยู่นะหมายถึงว่าพยายามแบบให้กำลังใจหนู เดี๋ยวก็สวย สวยแล้ว เดี๋ยวก็สวยนะเนาะ
30,000เลยเหรอครับ โอ้โห
ใช่ โอ้โหคนแชร์ตั้ง 5,000นะ
เยอะ
พี่นิกกี้ถึงหรือเปล่า คนแชร์
ของพี่คนแชร์มากสุดประมาณ74คนครับ
เชื่อค่ะ เชื่อเชื่อ แต่ว่า ตอนนี้ที่ตอบคนน่าแชร์พี่นิกกี้เยอะนะคะ
ของผมเดี๋ยวนี้คน unfollow ทุกวันเลยครับ
หนูเชื่อ
วันละ200คน300 คนจาก
คนติดตามมาเยอะนะคะ
ตอนนี้จะลดเหลือ2.1 ล้านแล้วครับ
เดี๋ยวหนูก็ไปช่วย unfollow ไง ตกเลย
นะครับ
ไปช่วย unfollow
อ๋อแล้วคุณเอาผมออกจากอจหลุมแล้วเหรอครับ
นานแล้วอันนั้นอะอยากเข้าไหมล่ะ กลับมาเลยกลับมาเลย
โอ้ย ไม่เป็นไรเราต้องไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
เข้ามาโพสต์ไปก่อน อ๋อไม่ยุ่งใช่ไหม
ไม่มาแซวเขาเฉยๆไม่ฮะ
พี่กี้ ทำฟันสีอะไรทำไมมันขาวกว่าหนู
เอาละครับ
ไม่ใช่
ไม่พวกหนูทำฟีเนียร์ใช่ไหม แต่ว่าของพี่กี้ขาวมากเลย
ไม่ ไม่ของพี่ไม่ขาวของหนูขาวกว่าพี่ของพี่ไอ้นี่ของพี่สี ยังธรรมชาติอยู่
ไม่นะ มันขาวมากเลยทุกคนดูดิค่ะหนูมีฟิลเตอร์สีฟันสีขาวนะคะ แต่พี่นิกกี้แบบ
ไม่มี
ขาวสว่างไปเลยอะของหนู
แต่อาร์ม hello bro trainer trainer trainer
ฮัลโหล hi เขาจำหนูได้ไหม
เคยเจอป่ะ
อุ้ยเขาจำไม่ได้หรอ
Do you remember her เปียโนเปียโนเปียโน
Hello.
เดี๋ยวจำสลับเดี๋ยวจำผิดคน
เปียโนเปียโน รีบบอกก่อน
เดี๋ยวเขาจำผิดคน
รีบบอกก่อน
ไม่ได้หรอกมันเยอะ
กลัวไม่บอกชื่อเดี๋ยวเข้ามาอันยองสวยเลย
พูดชื่อเออ
<laughs> ได้จ้าเดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนเอ้ย
จ้าน้องอาร์บ๊ายบายเปียโนบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็คนดู2,100คนนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมขายเสื้อนะครับฝากเข้ามาด้วยนะครับ
อันนี้คอลเลกชันที่เท่าไหร่เหรอคะ
จำไม่ได้แล้วครับ
เยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้เขาแบบไปไกลแล้ว
แต่เลิก พักแต่พักการขายไป1 เดือนนะเดือนที่แล้วไม่ได้ขาย
อ๋อเพราะ
นิ้วหัก
ไปทำอะไรมาไหนบอกเขาสิ
อะไรนะครับ
หลุดไปทำอะไรมาที่นิ้วหัก
วันนั้นขาดสติครับ
เศร้าค่ะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ
หนูเศร้า เขามาถึงเร็วมากโอเคแต่อันนี้
โอเคจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าอามสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออ คุณดูเยอะมากเลยงั้นเราก็เพ่น <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปดีกว่า